สวัสดีจ้าพี่น้อง ค่ำนี้สาวแตนบ่าวต้นพาพี่น้องมาเลาะไต่จิ้งหรีดอีกแล้วเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับ ใต้กลางคืนเบิ่ง
จ้ะอากาศมันร้อนจิ้งหรีดออกเลยพี่น้องพี่น้องนี่ยินนำบ่ห้องจิจิจ้าจ้าแซวเลยนี่ไป
มาหมายรอบบ้านคือเก่าเลยล่ะพี่น้อง
ไปเคลียร์จิ้งหรีดกับสาวแตน นี่แหละสาวแตนจะเอาไม้ปัดจังสิ ปัดยามกลางคืนพี่น้อง
นะรุ่นน้ำกันครับ
หลายอยู่เด้
อ่ะสแตน ถือไป ยังไปสต็อป
บอก ใช่ละพ่อก็เฮาก็ไต่มาซ้ำหนึ่งอะเนาะบ่ต้นเนาะ เพราะว่าอันนี้สแตนมาไต่ใกล้ๆบ้าน เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ทงนาเพิ่นเปิดเพลงสแตนก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้อง
ไม่ได้เปิดคลิปครับ
เบิ่งบ่ได้เปิดคลิป วันนี้เพิ่
นี่เขานอนเนี่ยเมื่อยเลย
นนอนเหรอ
แต่ก็เมื่อย
ก็เลย เปิด ไต่ให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้สแตนก็ไต่ได้ เติบหนึ่งเหรอ
ไปเถอะ
นี่พี่น้องสแตนเอาแพะแยงใส่ ไปลุ้นกับสาวแตนว่าสาวแตนสิได้หลายปานใดเนาะบ่ต้นเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นั่นในกล้อง นี่
พี่เขาพี่เดี๋ยว
ใช่ล่ะ สัญญาณจันกระเจี๊ยบแห้งได <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาตาลายอีกพี่อู้พี่น้องเห็นบ่พี่
สวด
อยู่ในอันนี้มือสาวแตนแตกชวดๆ <laughs> พุ่นน่ะพุ่น
ไปครับมือคน
หั่น ไม่ใช่ว่าสิคุบได้ง่ายๆเด้พี่น้อง
ถ้าเขาใหญ่กว่านี้
ทางเลยพี่น้อง
แม่นไปที่ยังรถเบิ้ง บอกคำก้น
<laughs> นี่พี่น้องเขียนหน่อยก็หลายหลาย พี่น้อง ไม่ใครพี่น้องนี่ว้าย ช่วงใดเนาะ นี่พี่น้อง นั่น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  คุณแลนไปแล้ว
ครบ
แตนสิคุบก่อนเด้อพี่น้อง นี่ คุบก่อนเด้อแม่ไข่ชุบ
แม่สาวอีก
สาวพี่น้อง แม่
จิ้งหรีดดำ
จิ้งหรีดดำพี่น้อง
แม่สาวจิ้งหรีดดำ
สาวดำ สาวจิ้งหรีดดำ นี่ สองตัว นี่ มิตรรุ่นนี่พี่น้องนี่รุ่นแม่สาวนี่
โอเคครับมึง
รุ่นสาวนี่จุบ จุบนี่ ยังใส่ตูดเขา
โอ้เขียดอีโม่พี่น้อง
พี่น้องได้ฮอตเขียดโม่ <laughs> ได้สองตัวแล้วแม่ไข่บ่
เขียดโม่
มาโอ้แม่สาวใหญ่ตัวนี้แม่สาวมันตัวนี้
สาว
สองตัว จุ๊บ จุ๊บ นี่ ชุบ นี่ บางเทื่อก็ถ่ายบ่ทัน ชุบ แม่สาว หลีแฮง ชุบ แล้วพ่อได้ยินแต่เสียงฮ้อง มันสิชอบอยู่ในใบอันนี้แหละ นั่น นั่น
ใบแบบ
เต้นถอยหน้าถอยหลังอยู่ แม่สาว ตัวผู้นะเนี่ย
ตัวผู้
สิมาขัน นี่ พี่น้อง ปึ๊บ อันนี้แม่ ตัวแม่ แม่ไข่ สาว นี่ นี่ เขาฮู้ <laughs> บ่ได้ซ้ำ เมื่อกี้บ่ได้ แบตหมด แบตเตอรี่ต่ำ